เจ้าของที่ดินเมืองเชียงรายร้องอัยการสูงสุดถูกขบวนการหลอกซื้อที่ดินไม่มีเอกสารสิทธิ์ก่อนใช้ช่องทางรังวัดที่ดินให้เนื้อที่ลดลงกว่าขนาดที่ดินจริงเพื่อใช้เป็นข้ออ้างเรียกเงินค่าผิดสัญญา ที่อัยการสูงสุดผู้เสียหายที่ถูกขบวนการหลอกซื้อที่ดินได้เข้ามาร้องต่อสำนักงานอัยการสูงสุดโดยบอกว่าผู้ซื้อทำสัญญาจะซื้อจะขายและใส่ตัวเลขระบุเนื้อที่เต็มเอาไว้แล้วและมีการปกปิดไม่ให้เห็นตัวเลขอีกทั้งมีการจับเอกสารเอาไว้ตลอดเวลาขณะที่เซ็นเอกสารพร้อมทั้งเร่งให้เซ็นสัญญาหลังจากเซ็นสัญญาแล้วก็ไม่สามารถนำเอกสารสำเนาให้ได้ทันทีแต่กลับเอาไปที่รถส่วนตัวโดยอ้างว่านำไปให้พ่อและแม่ตรวจดูความเรียบร้อยจากนั้นจะนำสัญญาใส่ซองสีน้ำตาล แล้วนำมาวางไว้ จากนั้นทางด้านผู้เสียหายก็ยังบอกด้วยว่าจริงๆแล้วเป็นกลอุบายในการหลอกซื้อที่ดินโดยเปลี่ยนแนวเขตใหม่ขยายแนวเขตเพิ่มเรื่อยๆแต่จะไม่ชำระเงินในทันทีหลอกลวงว่าจะเอาเงินนี้ไปรวมไว้ในงวดสุดท้ายระหว่างนี้ก็ได้มีการขอเริ่มทำแนวเขตขอเอาเสามาลงอ้างว่าจะได้รู้แนวเขตที่ชัดเจนอีกทั้งขอเอารถไถรถแบ็คโฮเพื่อที่จะมาสร้างสถานการณ์ว่ามีการส่งมอบมีการแอบถ่ายรูปบันทึกเก็บเอาไว้ ปัจจุบันผู้เสียหายเป็นผู้ที่ถูกผู้ซื้อฟ้องคดีเป็นจำเลยต่อศาลจังหวัดเชียงรายถึง 4 สำนวนและสู้คดีกันมาตั้งแต่ศาลชั้นต้นจนถึงศาลอุทธรณ์บางคดีอยู่ระหว่างรอสู้คดีถึงชั้นฎีกาวันนี้จึงต้องการมาปรึกษาอัยการคุ้มครองสิทธิ์เพื่อขอคำปรึกษาทางกฎหมายว่าแนวทางการต่อสู้คดีในศาลสูงจะต้องต่อสู้ในข้อมูลข้อเท็จจริงอย่างไรเพราะมีประเด็นข้อกฎหมายบางสำนวนที่ถูกฟ้องมามีความขัดแย้งกัน